เคาะราคากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Pay-Per-View สำหรับลูกค้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ต้องการดูศึกONE 173 ที่ไม่สามารถเข้าไปชมในสนามอาริเกะอารีนาได้นะครับสำหรับแฟนมวยที่ประเทศญี่ปุ่นจะดูศึกนี้เนี่ยจะต้องจ่ายถึง 5,000 เยนนะครับหรือประมาณ 33 ดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 1,100 บาทนะครับและก็ประเทศอื่นๆนั้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ 33 ดอลลาร์ในการดู Pay-Per-View ผ่านช่องทางมือถือ ในศึกONE 172 นะครับก็ประเทศไทยเนี่ยได้ในเรื่องของสิทธิพิเศษ ซึ่งในศึกONE 172 นะครับเราจ่ายค่าดูเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นสำหรับ Pay-Per-View ที่จะดูศึกONE 172 ที่ผ่านมา แต่ในครั้งนั้นนะฮะทางด้าน Pay-Per-View ของ ONE Championship เนี่ยเกิดล่มเกิดมีปัญหานะครับก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนมวยส่วนหนึ่งนะครับและแฟนมวยส่วนหนึ่งที่คิดจะซื้อเนี่ยก็ยังมีความกังวลอยู่ว่าในรอบนี้เนี่ยจะมีปัญหาเฉกเช่นเดิมเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่านะครับตามมุมมองของผมเนี่ยเชื่อว่าในครั้งนี้นะครับทาง ONE Championship เนี่ยได้มีการวางแผนอย่างดี แล้วก็ในเรื่องของระบบอะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะไม่มีล่มแล้วนะครับ ส่วนราคาในประเทศไทยนั้นเนี่ยก็ต้องรอให้ทาง ONE Championship นะครับประกาศอีกทีหรือว่าจะมีประกาศนะครับในทางด้านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ONE Championship ซึ่งทางเพจต่างๆของ ONE Championship เนี่ยน่าจะมีการอัปเดตข่าวสารในเร็วๆนี้นะครับเพราะศึกใหญ่ศึกONE 173 16 พฤศจิกายนเนี่ยก็เหลือระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึงเดือนเท่านั้นแล้ว และน่าจะอีกไม่นานเร็วๆนี้อย่างแน่นอนทาง ONE Championship น่าจะมีการประกาศนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าจะดูศึกONE 173 เนี่ยจะต้องจ่าย Pay-Per-View ราคาเท่าไหร่ ซึ่งทางที่ญี่ปุ่นนะครับก็ประกาศออกมาแล้วว่า 5,000 เยนประมาณ 1,100 บาท และประเทศอื่นๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเหลือเพียงแค่ประเทศไทยว่าเรานั้นจะได้สิทธิพิเศษหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมมองคู่มวยที่จัดนั้นก็ต้องบอกนะครับว่ายิ่งใหญ่กว่าศึกONE 110ว่าศึกONE 165 ศึกONE 172 และก็ศึกONE 173 ในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นศึกใหญ่ที่สุดของ ONE Championship ตั้งแต่ก่อตั้งองค์กรมา 12 ปี เชื่อว่านะครับราคา Pay-Per-View นั้นเนี่ยอาจจะประมาณเดิมนะครับหรือไม่ก็อาจจะสูงกว่าเดิมขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ด้วยคู่มวยขนาดนี้นะครับ สมมุติว่าราคาประมาณ 500 บาทเนี่ยเชื่อว่าแฟนมวยนะครับก็ยังพร้อมยินดีที่จะจ่าย ONE Championship เพียงแค่ทำระบบหลังบ้านให้ดีแค่นั้นเองนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่เคยซื้อแบบ Pay-Per-View เพื่อดูศึกONE ไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาส่วนท่านไหนนะครับที่ซื้อไม่เป็นทำไม่ถูกหรือว่าอะไรยังไง รอให้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ONE Championship นะครับให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อได้ เดี๋ยวผมจะนำวิธีการซื้อ Pay-Per-View เพื่อดูศึกONE 173 อย่างละเอียดนะครับ ว่ามีขั้นตอนการซื้อยังไง เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ ONE แล้วทำยังไงต่อ มีการชำระยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในศึก ONE 172 เนี่ยผมก็ได้ลงคลิปถึงวิธีการซื้อนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็น่าจะมีลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ในเรื่องของราคานั้นเชื่อว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ก็เข้าใจได้เพราะคู่มวยในรายการเนี่ยมีการชิงแชมป์ถึง 7 คู่ด้วยกันนะครับ ยิ่งใหญ่สุดๆเลย และมีคู่มวยประกอบรายการอีก 9 คู่เนี่ยน่าจะดูกันนะครับหลายชั่วโมงแน่นอน และน่าจะแบ่งเป็น 2 ช่วงระยะเวลา ซึ่งคู่ที่แฟนมวยชาวไทยเรา ณ ตอนนี้นะครับให้ความสนใจมากที่สุด น่าจะเป็นคู่ของซุปเปอร์เล็กกับยูกิ โยสะ และก็โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้กับนาบิล ฮานานนะครับ น่าจะเป็นคู่ที่แฟนมวยเนี่ยอยากดูที่สุด และอีกหนึ่งคู่นะครับ นั่นก็คือนาดากะกับหนุ่มสุรินทร์ และคู่สุดพิเศษนะครับที่แฟนมวยชาวไทย FC ONE Championship ทั่วโลกนั้นเนี่ยเฝ้าจับตาอย่างแน่นอน นั่นก็คือการเจอกันของเสือคิม และก็แจ็ค พีค็อก คู่มวยคู่นี้นะครับ มีอะไรพิเศษ มีอะไรให้ติดตามเยอะเลยนะครับ และก็ต้องมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับนะครับคู่ของเสือคิม และก็แจ็ค พีค็อก ยังไงยังไงก็กดติดตามช่องของ aek studio ไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตในเรื่องของราคา PPV สำหรับประเทศไทยอะไรยังไงแล้วนั้นเนี่ย เดี๋ยวทางผมนะครับจะรีบทำคลิป และก็แนะนำวิธีการซื้อดู PPV เพื่อไม่ให้แฟนมวยนะครับ แฟนคลับ ONE Championship หรือแฟนคลับช่องผมพลาดได้เลยสำหรับศึก ONE 173 ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใคร ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร สไตล์ aek studio ขอขอบคุณครับ